อาการหลั่งไวเลยครับก็เป็นอาการที่หลั่งเร็วเกินไปสำหรับเจ้าตัวและก็คู่นอนเนี่ยคาดหวังว่ามันจะเป็นเวลาที่เหมาะสม การช่วยตัวเองนะครับก็เจ้าตัวเนี่ยสามารถควบคุมโดยควบคุมด้วยมือเพราะฉะนั้นการที่ใช้มือมีโอกาสที่จะหลั่งได้เร็วกว่า คนอ้วนหรือคนที่มีโรคประจำตัวใดๆเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับการหลั่งไวใดๆทั้งสิ้นอันนี้เนี่ยเกิดจากการที่เจ้าตัวเองนะฮะมีความไม่มั่นใจเขามีความตื่นเต้นตรงนี้มากอยากจะให้มีการหลั่งไปเพื่อที่จะให้เกิดความสำเร็จ ยาไวอากราช่วยทำให้ลดอาการหลั่งไวได้อันนี้จริงครับเนื่องจากว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนที่มีอาการหลั่งไวพอหลั่งปุ๊บเนี่ยมันจะมีการอ่อนตัวมันก็จะทำให้มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับอ่อนตัวและมาด้วยหลั่งไวอันนี้ก็จะช่วยทำให้เขาปฏิบัติภารกิจได้พอสมควรแล้วก็สามารถที่จะดำเนินการจนสำเร็จได้แล้วก็เขาก็หลั่งได้ตรงเวลาที่เหมาะสม